มาค่ะ เข้าสู่เทศกาลเฉลิมฉลองแบบนี้นะคะ ต้องไม่พลาดร้านนี้เลยค่ะ ชื่อว่าร้านฉลองนะคะ ตั้งอยู่ในโครงการช่างชุ่ย เป็นร้านอาหารอิตาเลียนตกแต่งสไตล์ยุโรปเลย เข้ามาเราจะสะดุดตากับการตกแต่งที่สวยมากเลยนะคะ ที่นี่เขาแบ่งเป็นหลายโซนเลยนะคะ ตรงนี้เป็นโซนร้านอาหารค่ะ มีทั้ง indoor และ outdoor เลย เราสามารถเลือกนั่งตามชอบได้เลยนะคะ ตกแต่งสวยทุกโซน ได้มุมถ่ายรูปปังๆแน่นอนค่ะ โซนถัดไปเป็นโซนร้านกาแฟนะคะ ชื่อว่า Tree House Coffee Bar ค่ะ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด นาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา เราสามารถมานั่งชิลทานกาแฟตรงนี้ได้เลยนะคะ มีบ้านต้นไม้ด้วย นั่งดื่มด่ำบรรยากาศได้เลยค่ะ มีทั้งเครื่องดื่มร้อน เครื่องดื่มเย็น อิตาเลียนโซดา ชากาแฟมีครบเลยค่ะ โซนถัดไปเป็นโซน Wine Celebrate Shop นะคะ จำหน่ายไวน์คุณภาพดี นำเข้าจากหลายประเทศ ราคาหลากหลายนะคะ อยู่ในโซนนี้เพลินมากเลยค่ะ เราสามารถเข้ามาเดินเลือกไวน์ในนี้ได้เลยนะคะ มุมถ่ายรูปในนี้ก็เยอะมาก ได้รูปสวยๆแน่นอน โซนนี้เลือกไม่ถูกจริงๆค่ะ แต่ละขวดนี่น่าทานน่าชิมทั้งนั้นเลยนะคะ ร้านนี้เหมาะกับการมานั่งทานอาหารจิบไวน์เฉลิมฉลองกันได้ทุกเทศกาลจริงๆนะคะ เพราะว่าอาหารที่นี่เขาอร่อยมากค่ะ เมนูที่สั่งวันนี้มียำวุ้นเส้นโบราณค่ะ สเต็กเนื้อฉลองเป็น signature ของที่นี่เลยนะคะ อร่อยมากแนะนำเลยค่ะ สปาเกตตี้ pork ball หน้าชีส รสชาติเข้มข้นมากเลยค่ะ สามชั้นทอดน้ำปลาชิ้นใหญ่ๆ กรอบนอกนุ่มในมากเลยค่ะ เมนูถัดไปเป็นพิซซ่า Four Season นะคะ มีสี่หน้าในถาดเดียวเลย อาหารทุกเมนูดีงามหมดเลยนะคะ จานค่อนข้างใหญ่สมราคาเลยค่ะ แล้วแต่ละเมนูราคาก็ไม่ได้แรงมากเลยนะคะ ทั้งอาหารและเครื่องดื่มเลย เหมาะกับการมานั่งชิลสังสรรค์ปาร์ตี้กันได้เลยค่ะ หรือจะจิบค็อกเทลสวยๆ Blue Margarita และมาร์ตินี่แบบเราก็ได้นะคะ ที่นี่มีค็อกเทลให้เลือกมากมายเลย ที่ร้านฉลองนะคะ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ด นาฬิกาจนถึง ยี่สิบสาม นาฬิกา ตั้งอยู่ในโครงการช่างชุ่ยค่ะ สำรองที่นั่งได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง ศูนย์เก้าสอง สี่หนึ่งเจ็ดห้า และ ศูนย์เก้าสอง สองเก้าเจ็ด เก้าเก้าแปดห้า ค่ะ พิเศษนะคะ ทุกวันศุกร์เสาร์ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ที่นี่เขามีดนตรีสดด้วยนะคะ ทุกคนสามารถมานั่งฟังเพลงเพราะๆทานอาหารอร่อยๆ บรรยากาศดีๆ แบบนี้ได้เลยนะคะ ต้องห้ามพลาดเลยนะ มาได้เลยที่ร้านฉลองอยู่ในโครงการช่างชุ่ยค่ะ